สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องศรีวิชัย-ธนบัตรและเหรียญ ขอนำเสนอธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา 100 บาท ผลิตเนื่องในโอกาส เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2558 ค่ะ สำหรับลักษณะธนบัตรนะคะ จะมีลักษณะเช่นเดียวกับธนบัตรแบบ 16 ชนิดราคา 100 บาท ต่างกันที่การออกแบบภาพธนบัตรด้านหลัง มีภาพพระฉายาสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมาน และตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ รวมทั้งภาพเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์เป็นภาพประกอบ สำหรับราคาซื้อขายในร้านค้าออนไลน์ จะพบได้ตั้งแต่ราคา 250 บาท ถึง 1,250 บาทเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาซื้อขายจะขึ้นอยู่กับสภาพธนบัตร หมายเลขธนบัตร ลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย และความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ